ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้านะคะ ที่ติดตามรับชมช่องรีวิวสินค้าปัญญาแทรกเตอร์กำแพงเพชรสาขาสองนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ ก็มารีวิวสินค้าเข้าใหม่ให้ชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแทรกเตอร์คูโบต้ามือสองจากค่ายคูโบต้านะคะ สี่สิบห้า แรงม้าค่ะ รุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ก็สภาพสวยๆ เดิมๆเลยค่ะ เครื่องยนต์เดิม เกียร์เดิม ไฮดรอลิกใช้ได้ปกติ แต่ว่ามีเก็บสีภายนอกให้นะคะ ตัวนี้ เปลี่ยนยางหน้าให้หนึ่งคู่นะคะ รถไม่เคยใช้งานหนักนะคะ เพราะว่าลูกค้าเดิมไม่ได้ติดตั้งชุดใบมีดดันดินมาเนาะ ก็ถือว่าสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ คันนี้ท่านใดที่ตามหา สี่สิบห้า แรงม้านะคะ จากคูโบต้านะคะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงการทำงานจดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะคะ เอาไปใช้งานนะคะ ก็เข้ามาชมได้เลยนะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อน สี่ล้อนะคะ ก็แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า แรงนะคะ เครื่องยนต์ สี่สูบค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลมาได้เลย ตัวนี้มีอุปกรณ์หลังให้หนึ่งชิ้นค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวรถพร้อมอุปกรณ์หนึ่งชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ค่ะ อันใดที่สนใจจะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มนะคะ จะเป็นชุดดันหน้านะคะ หรือถ้าไม่เอาดันหน้าก็อยากจะได้เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรตามที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะคะ ปัญญาแทรกเตอร์กำแพงเพชรสาขาสอง พิกัดอยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อ ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็ถ้าซื้อสินค้าทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้นะคะสำหรับท่านที่แนะนำคนที่รู้จักไปซื้อนะคะ ก็ติดต่อสอบถามแจ้งข้อมูลเข้ามากับทางร้านก่อนเลยนะคะ ถ้าจะพาคนที่รู้จักมาดูมาชมสินค้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนฝากติดตามไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ